ครับก็เดี๋ยวนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆในการใส่หมายเลขหน้าในโปรแกรม Microsoft Word นะครับที่มันต่างกันนะครับ เช่น หน้าสารบัญเนี่ยเราอยากจะใส่กอไก่ขอไข่นะครับแล้วก็หน้าเนื้อหาเนี่ยเราก็อยากจะใส่ 1 2 3 4 5 ให้มันเรียงต่อกันในไฟล์เดียวเลยครับก็เดี๋ยวมันจะมีวิธีการทำยังไงนั้นเดี๋ยวตามผมมาชมกันเลยดีกว่านะครับไป ก็เบื้องต้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะฮะเปิดโปรแกรม Microsoft Word มาก่อนนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าไอ้เจ้าตัว Word ของเรานะครับเราก็จะมีหน้าปกคำนำสารบัญนะครับเรียงกันไปเลยนะฮะแต่ว่าเราอยากจะใส่หมายเลขหน้าให้คำนำเนี่ยหน้ากอไก่สารบัญหน้าขอไข่แล้วก็เนื้อหาเนี่ยเป็น 1 2 3 4 5 นะครับเนาะเบื้องต้นเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆนะฮะมาใส่ตรงนี้ครับ นี่ ดับเบิลคลิก นะครับดับเบิลคลิกตรงหัวกระดาษก็ได้หรือว่าจะไปตรงที่ด้านบนนะครับเดี๋ยวผมเปิดโปรแกรมตรงนี้แป๊บนึงเพื่อนๆจะไปตรงที่ด้านบนตรงนี้ก็ได้นะครับไปตรงที่แทรกตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะดับเบิลคลิกตรงหัวมุมตรงนี้ก็ได้นะครับหัวมุมกระดาษตรงนี้วิธีไหนก็ได้นะฮะ อย่างผมก็จะไปที่แทรกนะครับแล้วไปตรงที่ นี่ครับ หมายเลขหน้าตรงนี้นะฮะ จากนั้นนะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า หมายเลขหน้านะมันจะมีด้านบนด้านล่างด้านขอบด้านซ้ายด้านขวาเยอะนะครับจะใส่ด้านบนก็ได้ด้านล่างก็ได้แล้วก็จะใส่ขอบก็ได้นะครับตรงไหนก็ได้นะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมจะมาสอนเพื่อนในการใส่หมายเลขหน้าในด้านบนนะครับก็ให้เพื่อนๆเนาะไปคลิก ตรงที่ด้านบนตรงนี้นะครับแล้วมันจะให้เราเลือกนะครับด้านซ้ายตรงกลางด้านขวา นะฮะจะเลือกตรงไหนก็ได้นะครับอย่างผมจะเอาไว้ด้านขวาเนาะ กดเข้าไปปั๊บนี่เห็นไหมครับตอนนี้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าหมายเลขหน้าของเราเนี่ยมันก็จะรันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ1 2 3 4 5แต่ว่าเราไม่ต้องการใช่ไหมครับเราต้องการหน้าปกเนี่ยไม่มีหมายเลขหน้าแล้วก็ หน้าคำนำสารบัญเนี่ยเราอยากได้หน้าเป็นหน้ากอไก่ขอไข่นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับมาดับเบิลคลิก ตรงท้ายหน้ากระดาษหน้าแรกตรงนี้นะครับแล้วให้เพื่อนๆไปตรงที่ด้านบนนะครับ ไปที่นี่ฮะ เค้าโครงนะครับจากนั้นนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่ามันจะมีตัวแบ่งตรงนี้อยู่ นะครับกดตัวแบ่งเข้าไปปั๊บนะครับให้เพื่อนๆเลือกหน้าถัดไป นี่มันก็จะมาหน้าที่2นะครับเห็น cursor เมาส์ไหมครับว่ามันจะมาดิ้งอยู่หน้าที่2นะครับก็ให้เพื่อนๆ นะฮะดับเบิลคลิกตรงหน้าที่2ด้านบนตรงนี้นะครับดับเบิลคลิกไปนะฮะ จากนั้นนะครับก็มาตรงนี้ครับหมายเลขหน้าตรงนี้นะครับให้เพื่อนจัดรูปแบบหมายเลขหน้านะครับแล้วเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็นกขคนะครับแล้วก็เริ่มต้นที่กไก่นะครับตรงนี้ นะครับจากนั้นก็กดตกลง เห็นไหมครับว่าตอนนี้หน้าคำนำนะครับ มันก็จะเริ่มต้นตั้งแต่กอไก่ขอไข่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ปิดไปก่อนนะฮะแต่ว่าหน้าแรกนะครับมันยังเป็น หน้าปกอยู่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนาะ double click นะครับมุมบนกระดาษเลยนะครับ แล้วให้เพื่อนๆไปติ๊กตรงที่นี่ครับพอ double click ไปเสร็จนะครับ ให้เพื่อนๆไปคลิกตรงที่นี่ครับหัวและท้ายกระดาษตรงนี้นะครับ มันจะเด้งขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยนะครับ จากนั้น ให้เพื่อนๆไปติ๊กตรงที่หน้าแรกต่างกันนะครับ หน้าปกเนี่ยมันก็จะไม่มีหมายเลขหน้านะครับ มันจะมีอีกวิธีนึงก็คือเพื่อนๆเอาหน้าปกเนี่ยทับไปเลยก็ได้นะครับ วิธีไหนก็ได้นะครับ ที่ให้หน้าปกอ่ะมันไม่โชว์หมายเลขหน้าก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ มี2วิธีเนาะจะเอารูปภาพหน้าปกทับไปเลย หรือว่าจะมาเอาหน้าแรกต่างกันเหมือนกับผมแบบนี้ก็ได้นะครับ วิธีไหนก็ได้นะฮะ นี่ก็ปิดไปเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าคำนำของเราหน้ากอไก่สารบัญหน้าขอไข่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เนื้อหา ตอนนี้เราจะให้ไอ้เจ้าเนื้อหาเนี่ยเป็นหน้าแรกนะครับ เราก็จะทำยังไงใช่ไหมครับ ก็ นี่เลยครับ มาท้ายหน้าสารบัญเนี่ยครับ จากนั้นเหมือนเดิมครับ ให้เพื่อนๆนะฮะให้เพื่อนๆไปตรงที่ เค้าโครงนะครับเนี่ยเค้าโครง จากนั้นก็ไปที่นี่ฮะ ตัวแบ่งตรงนี้นะครับ นี่เหมือนเดิมนะฮะกดเข้าไปปั๊บให้เพื่อนๆเลือกคำว่าหน้าถัดไป นี่เห็นไหมครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเมื่อกี้มันจะเป็นหน้าคอควายใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนนี้มันจะเป็นเปลี่ยนเป็นหน้ากอไก่ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ยากนะฮะ ก็ให้เพื่อนๆแค่ double click หัวกระดาษ จากนั้นก็ มันจะขึ้นหัวกระดาษและท้ายกระดาษตรงนี้ขึ้นมาให้นะครับ ให้เพื่อนๆไปที่หมายเลขหน้านะครับ มุมบนด้านขวาตรงนี้ เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นกดเข้าไปปั๊บ ด้านนี่ฮะจัดรูปแบบหมายเลขหน้า นะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆเลือกครับ เลือกตรงที่ 1 2 3 นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็ให้ติ๊กตรงที่เริ่มที่1นะครับ ก็ กดตกลงไปปั๊บนี่ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่กดไปได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้หน้าแรกหน้าปกนะครับ ซึ่งไม่มีหมายเลขหน้าใช่ไหมครับ หน้าคำนำเลขหน้ากอไก่สารบัญขอไข่ แล้วก็หน้าเนื้อหาเนี่ยมันก็จะรันตามหมายเลขหน้า1หน้า2หน้า3หน้า4หน้า5ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเนื้อหาของเราจะหมดนะครับ ก็จะเป็นวิธีการแทรกหมายเลขหน้าต่างกันแบบง่ายๆนะครับเนาะก็หวังว่านะฮะคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย หรือว่าอยากให้ผมทำ คลิปสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าผมมีความรู้นะฮะผมก็จะ มาทำคลิปสอนให้กับเพื่อนๆเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับ